ธนาค้าร่มรวยแนะนำขายร่มราคาส่ง เป็นจังหวะดีๆเลยนะครับ ช่วงนี้เป็นเดือนกุมภาพันธ์ 2567 นะครับ เป็นช่วงจังหวะที่พ่อค้าแม่ค้านะครับกำลังเตรียมตัวสั่งซื้อร่มส่ง และก็บุคคลธรรมดานะครับ สั่งซื้อร่มแจกนะครับ เพราะว่าช่วงนี้แดดกำลังร้อนเลยนะฮะก็ใช้ร่มธนาค้าร่มรวยนี่แหละครับกางกันแดดกันฝนได้เป็นอย่างดี และให้เป็นของชำร่วยงานมงคลนะครับผมขายร่มส่งนะครับ เป็นยังไงครับ อย่างร่มที่ผมถืออยู่นี่ครับ ขายส่งอยู่ที่คันละ 50 บาทนะครับร่มพับ 3 ตอนนะครับ เวลารับผมไปนะครับ ถ้าจะไปขายต่อใช่ไหมฮะก็ขายในราคาส่งคันละ 60 บาทหรือ 55 บาทก็ได้นะครับ ก็มีกำไรแล้วเพราะว่าการขายส่งนะครับ ก็จะมีจำนวนนะมากขึ้นใช่ไหมฮะ100 คันเงี้ยแล้วก็กำไรละ 500 บาท ถ้าเอาคันละ 5 บาท ถ้าเอากำไรคันละ 10 บาทก็จะได้ 1,000 บาทแล้วนะครับ ต่อไปนะครับเป็นร่มแฟชั่นนะครับ บอกได้เลยว่ารุ่นนี้ขายดีมากๆนะครับ อยู่ที่ 85 บาทนะครับ ขายราคาส่ง 85 บาทนะครับ 60 คันขึ้นไปนะครับ ตัวนี้นะครับ เหมาะมากเลยกับฤดูนี้นะฮะ ซึ่งเป็นฤดูหน้าร้อนนะฮะนี่ก็ใช้กันแดดได้เลยนะฮะ กันแดดกันฝนไม่ต้องไปให้ไปโดน แดดให้มันแบบเราผิวเสียหรืออะไรเลยนะครับ นี่ครับ ก็มีหลายท่านที่ตอนนี้ประเทศไทยอากาศค่อนข้างร้อนก็นำไปใช้กันได้นะครับนี่ครับ นี่ตัวอย่างเบื้องต้นนะที่เราแนะนำมานะครับ ว่ามีร่มราคาส่งมีอะไรบ้างนะครับ หรือว่าจะเป็นลายไทยๆนะครับก็ราคาอยู่ที่ 85 บาทนะครับ นี่ตัวนี้ นี่เป็นไงตัวนี้สีสันจัดโปรโมชั่นใช่ไหมอยู่ที่ 85 บาทจากปกติแล้วราคาอยู่ที่ 95 บาทนะครับ ตัวนี้นะบอกได้เลยว่าคุ้มค่ามากๆเลยครับ ธนาค้าร่มรวยนะก็มีทั้งร่มตอนเดียวนะฮะร่มพับนะครับ3ตอนนะร่มพับ2ตอนนะครับร่มแฟชั่นนะครับร่มก๊อปหรือว่าร่มตอนเดียวขนาด 14 ก้านยี่ห้อธนาค้าร่มรวยมีทั้ง 3 รุ่นเลยนะมีทั้งสายรุ้งขอบสกอตและลายสกอตนะครับ ตัวนี้ก็แนะนำกันมากได้เลยนะครับ ตอนนี้นะครับก็มีร่มไม้เท้าขนาด 24 นิ้วในปลาร่มมีปุ่มยางกันล้มกันลื่นอย่างดีนะครับ เปิดแบบออโต้นะกันแดดกันฝนได้เป็นอย่างดี 1 กล่องมี 48 กัน ขายส่งมีกันละ 70 บาทเห็นไหมครับ ขายร่มราคาส่งนะครับ แนะนำจากธนาค้าร่มรวยนะครับ เป็นข้อคิดข้อแนะนำอย่างดีนะครับ ช่องทางการติดต่อของเรา 0891246230 และ 0824477555 รายของเรา SIT 0824477555 นะครับ แล้วก็พบกันคลิปหน้านะครับ ว่าธนาค้าร่มรวยมีอะไรแนะนำมาใหม่ให้กับคุณลูกค้านะครับ ประโยชน์และคุณค่าของร่มนะครับ นี่คืออาณาจักรธนาค้าร่มรวยที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย